กังเด็กนะคะที่กินอันพอไอ้เอาไอ้ลูกชายกินก่อนลูกชายกินแล้วมันกระทุ้ง
อืม อ่าค่ะ
เป็นหนักมากเพราะว่าเขาเคยฉีดยาผิวขาวมั่งอะไรมั่ง
อ่า เป็นกระเทยอะค่ะเป็นสาวประเภทสองค่ะลูกชายอ่าค่ะ
แล้วทีนี้ ลูกกินมาก่อนสามวันเองวันที่วันที่หกวันที่เก้าสิงหาแม่ก็เริ่มกิน
อ่า ค่ะ
ตอนนั้นน้ำหนักหกสิบ
อืมค่ะ
ตอนนี้กินมาหกเดือนก็น้ำหนักลงมาห้ากิโล
อ่า โอ้
จะบอกว่าน้ำ
ก็
สุดยอดอ่ะ
หนัก น้ำหนักลงห้ากิโลแต่ว่า
ค่ะ
ใช่
สัดส่วนอาแบบเม
เป๊ะมากเป๊ะมากนะคะ
เมอาย
ค่ะแล้ว
แล้วก็เมื่อก่อนนะนะ จะไปหาหมอนวดทุกสามเดือน
อ่า
อืม
ปวด
อืม
จริงจริงค่ะ
เมื่อย ปกติจะไปตัดปาล์มทุกยี่สิบวันจะไปตัดปาล์มกว่าก็จะตัดเสร็จเราก็ถางไปปลางปากสวนกล้วยอะไรข้างเขาที่มันรกๆเราก็ถางไปมันเมื่อยต้องหาหมอนวด
อืม ค่ะพี่เอกว่าว้าว อืมค่ะ
ทีนี้ตอนหลังพอได้กินในนี้แล้วเราไม่ต้องนวดแล้ว
อ่า
สบายไป
ประหยัดประหยัดไปอีก
ทำ ทำให้เหงื่อออกตรงไหนก็ไม่
อ่า
สบายมากมาถึงนอนหลับ
ค่ะ
กินชาหนึ่งซองแล้วก็หลับ
อื
ไม่ต้องนะเมื่อก่อนนั้นหลับตื่นเข้าห้องน้ำกว่ามันพอมาจะล้มตัวลงนอนกว่าจะหลับอีกโอ้ยนานทีนี้ไม่ตอนนี้ไม่ต้องเลยหัวถึงหมอนก็หลับ
ม ใช่สุดยอดนะคะสุดยอดสมุนไพรไทยนะคะ
หลับ สนิทเลย นั่นแหละ ก็เลยเนี่ยบอกต่อ ตอน
อืม
มา ตอนนี้ไม่ได้ขายไม่ได้เห็นทางหน้าเฟซเพราะว่าขายออฟไลน์ค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะสุดยอดนะคะแถมปังนะคะ
อืม ใช่คือ
ปังมากๆสวัสดีค่ะน้องด
คือจะ
เพราะ
า
จะบอกว่า
ว่าเขาเขาเห็นผลลัพธ์ของเราเขาถามว่าไปทำอะไร
อ่าใช่ใช่
อืม
มาเป็นยังไงเขาเลยก็บอกเขาก็เลยนั่นไงบอกต่อต่อปากต่อปากค่ะ
จะบอกว่าอา เดี๋ยวบอกนิดนึงค่ะ อาอะไรนะคะอะไร อะไรกินเจตลอดชีวิตนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วตัวเองอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมอะค่ะ
ใช่ใช่กินเจมามานาน
ซึ่ง ไปกี่ปีแล้วคะคุณอา
กี่ปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะ
อืมสวัสดีค่ะพี่ดา อะไรกินเจมายี่สิบกว่าปีแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เหมือนกับที่กระบี่อะไรก็จะทำอาหารเจขาย
อ่
ค่ะ
ที่ส
า
ขายทุกวันพระ
ถานธรรม
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า คือมันเป็นการบอกบุญทางนึงอะค่ะ
สถานธรรมที่ไหน
ค่ะ
ที่ที่ไหน
อะไร
ที่
คะ
บอก
อ่าวลึกค่ะสถาน
อ่า
อ่า
ตามี่หมิงอ่าวลึก
บอก อ่า
อ่าอยู่
เปิดเฉพาะ
ค่ะอยู่
อยู่อยู่บริเวณ
วันพระค่ะ
แถวอยู่บริเวณ
ไหนคะ
อยู่ทางไปทานโบกกรณีค่ะ
ไหนคะ ค่ะ
อ่า
ใครใครหาอาหารเจที่อยู่แถวนั้นนะคะสามารถไปซื้อได้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าใครจะสนใจสมุนไพรเนาะ
ไม่ไม่ซื้อก็ไปไปกินได้กิน
ใช่ โอ้
อ่าไปใช่
ฟรีได้สร้างบุญค่ะ
เห็นไหมคะสร้างบุญค่ะหรือว่าใคร
ใช่
หยอดหยอดตู้
สนใจ ใครสนใจชานพเก้านะคะสมุนไพรไทยนะคะก็สามารถไป
ค่ะ
ไปหาอะไรได้
ติดต่อกับอะไรได้นะคะที่นั่นนะคะ
ค่ะ
อืมแล้วด้วยความเนี้ยค่ะด้วยความที่อะไรอ่ะคืออะไรกินเจกินเจมา
ค่ะค่ะ
อืม
ตลอดมาตลอดยี่สิบกว่าปีเนาะแล้วก็ตอนนี้ขายอาหารเจ
ใช่ใช่ ค่ะ
แล้วก็อยู่ในเขาเรียกว่าในสายธรรมะอะค่ะ
พี่เอกว่าแหลงเก่งมากอะไร
อ่าเห็นไหมคะ
อ่าเห็นไหม
อะไรอยู่อะไรอยู่ในสายธรรมะมา
อ่า
มาก็คือก็ยี่สิบกว่าปีเหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้อะไรเป็นผู้ถ่ายทอดธรรมะด้วยนะคะถ่ายทอดธรรมะ
อ่า
บุกเบิกเผยแพร่ธรรมค่ะ
นะคะ อ่าค่ะพูดได้เลย
ใช่ ค่ะก็คือตอนนี้จะบอกว่าอะไรนะคะขายไปนะคะเป็นหลักพันแล้วนะคะทุก
ใช่ค่ะ
ค่ะใช่
คน
จริงค่ะได้
ค่ะ
ออฟไลน์
ทองได้ทองไปกี่วง
ได้ทองไปกี่วงแล้ว
ได้คลองมาสามสามวงแล้วค่ะ
แล้ว โอ้สามวงแล้วนะคะเห็นไหมคะทีมงานหมอโอนะคะ
กรี๊ดนะคะอืมทีมงานหมอ
มีทีมงานกับเขาเหมือนกันนะคะทุกคน
มี หมอโอมีทีมนะคะ
มีทีมค่ะมีทีมนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆคนนะคะที่เปิดเป็นยี่สิบยี่สิบไปก็เป็นทีม่งานแถวสายรับแพรกมีเยอะนะคะแต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ใช ใช่ อืม เนี่ยค่ะอะ อะไรได้ทองไปสามวงก็ตีว่าสามวงเจ็ดร้อยห้าสิบกล่องแล้วนะคะ
อืม ใช่ค่ะสุดยอดมาก
แล้วก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เปิดบินสองร้อยห้าสิบอีก
ใช
บินเล็กๆอีก
่
ก็ทีละ
ใช่ค่ะเยอะ
เพราะฉะนั้น
ร้อยทีละห้า
มาก
อ่
สิบ
อืมใช่
า
ก็หลายรอบ
ค่ะเมื่อ
เนี่ย
อยู่
ก่อนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้โอบอกว่าถ้าเปิดทีละเนี้ยไม่มีไม่มีของรางวัลถ้าอยากได้ก็ต้องสองร้อยห้าสิบก็เลยจัดไปค่ะ
อืม ใช่ ใช่ จริงค่ะจริงค่ะเพราะว่าด้วยเราเป็นแม่ทีมเราอยากให้ลูกทีมโตเหมือนเราอะค่ะยิ่งขยายภาชนะเราก็จะยิ่งมีรายได้เพิ่มขึ้นอ่า
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ จากแต่ก่อนที่เปิดห้าสิบเปิดร้อย
อืมค่ะ
แล้วก็พอเปิดเปิดร้อยแล้วกลับมาเปิดร้อยอีก
ใช่
เปิดเปิดร้อยสองร้อยห้าสิบก็สองร้อยห้าสิบแล้วทองก็ไม่ได้ทองก็ไม่ได้เออ
ใช่หลายหลายรอบแล้วใช่โอก็เลยเล็งเห็นแล้วว่าอาค่ะมีความสามารถที่จะเปิดจนถึงขั้นบินนี้แล้วอ่าค่ะ
อืม หมอโอมีทีมงานนะคะ แต่เป็นทีมงานสายออฟไลน์นะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ ออฟไลน์ก็ขายได้นะคะ ออนไลน์ก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่ในบ้านนพเก้าทำได้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาที่ อา